ครับสวัสดีพี่น้องครับช่องเกษตรพอเพียง มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ เบิ่งทุเรียนใบเหลือง ใบเหลืองเราผมสิลองใส่ธาตุอาหารเบิ่ง แก้สถานการณ์เบิ่งว่าจากใบเหลืองๆนี่มันจะเขียวขึ้นมาบ่ เพราะว่าทุเรียนตัวนี้น่าจะขาดธาตุอาหาร แล้วก็น่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนครับ เพราะว่ายาเชื้อราก็ฉีดอยู่ พวกธาตุอาหารก็ฉีดอยู่ อาจจะขาดทั้งปุ๋ยทั้งไนโตรเจนธาตุอาหารพวกแมกนีเซียมพวกสังกะสีครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับพี่น้องผมสิทดลองแก้เบิ่งว่า มันจะแก้ปัญหาได้บ่ สำหรับ ทุเรียนใบเหลืองๆนี่เพราะว่าผมก็เคยแก้มาปัญหามาแล้วมันเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าบ่เป็นหลายปานนี้ มันก็หายอยู่ครับ มันก็เขียวขึ้นมา นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราสิใช้ จุลธาตุคีเลต ก็มีธาตุอาหาร หลายอย่างอยู่ครับในนี้ ตัวหนังสือมันก็จางแล้วมันถึงน้ำมันก็แนมบ่เห็น มีพวกแมกนีเซียม เหล็กสังกะสีทองแดง แมงกานีสโบดิลินัม นี่ครับพวกธาตุอาหาร ที่เราสิใช้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สังกะสีครับผมธาตุสังกะสีสังกะสีซัลเฟต เราจะมาลอง ทดสอบเบิ่ง แล้วก็ครับ อะมิโนยี่สิบแปดชนิด เขียวใหญ่ เราจะมาทดสอบ มาแก้ไขครับ ว่ามันจะได้ ประโยชน์จากการแก้ไขแล้วก็นี่บัวครับบัวให้น้ำอีก สิบแปดลิตร อันดับแรกครับผมสิทดลองใส่หลายเติบครับคือผมสิใช้เขียวใหญ่ครับ ธาตุอะมิโนยี่สิบแปดชนิด ใส่ไปเลยฝาหนึ่ง เทใส่บัว แล้วก็นี้ครับ จุลธาตุคีเลต ธาตุอาหารพืช ช้อนแกงหนึ่งเฮานี่ช้อนแกงใหญ่ๆครับใส่ไป ผมบ่ย้านตายดอก เพราะผมต้องการเน้นฟื้นผมใส่ไปสองช้อนเลย แล้วก็ธาตุ ธาตุสังกะสีครับ นี่ครับสองสองช้อนนะครับ ปกติ ธาตุอาหารพวกนี้ เขาจะให้ ทางใบกัน แต่ผม ก็บ่รู้ว่า ใส่ทางใบแล้ว มันยังบ่กระเตื้องปานใดผมก็เลยต้องใส่ทางนี้ครับแล้วก็ นี่ครับไตรโคเดอร์มา กับตันไตรโค สักหน่อยหนึ่ง นี่ครับผสมไป ราด ราดโคน ผมสิใส่อยู่ส่ำนี้นะครับ แต่ว่านี่อีกตัวหนึ่งก็สิ เติมไปอีกจักหน่อยก็ดีกันครับถ้ามีแต่ว่าตัวนี้ก็บ่แม่นหยังนะครับโบรอน โบรอนเดียว โบรอนเดียวนี่ก็ใส่ไปครับแต่ว่าแต่พี่น้องสิซื้อขอแนะนำให้เป็นยางผงนะครับผมซื้อยางเป็นเกล็ดมามันบ่ละลายน้ำ แต่ว่ายางยางเป็นผงนี่โบรอนน่าจะละลายน้ำดี เพราะผมมีอยู่พอดีผมก็เลยสิใส่ครับใส่โบรอนไปจักช้อนหนึ่ง ธาตุโบรอนเพราะว่าใส่ไปมันก็บ่ละลายน้ำ ก็เลยสิทดลองใส่เบิ่งครับผม แต่ผมเชื่อว่ามันบ่ตายเพราะว่าผมผมเคยเฮ็ดมาแล้วครับแล้วเราก็ไปใส่น้ำครับ ใส่น้ำแล้วแล้วมันก็ผสมเรียบร้อยครับเพราะว่าใส่ไปเราก็ นี่ครับไปที่โคนต้น นี่ครับบัวน้ำเราก็ใส่มาละเต็ม โคนมันอยู่นี่ครับเราก็ราดโคนเลยราดไว้ในระบบรากมันแต่ทรงพุ่มมัน ให้มันได้กินอาหาร น้ำอยู่ออกเขียวๆครับราดไปในทรงพุ่ม นะครับ ผมสิใส่ไป ประมาณจัก ครึ่งบัวนะครับบัวนี่ครับบัวสิบแปดลิตร เพราะว่าถ้าเราใส่หลายนี่มันไหลออกไประบบรากมันก็บ่ได้กินนะครับผม อันนี้เราให้อาหาร ให้อาหารนี่คือเราให้ ทางราก เพราะว่ารากของทุเรียนเนี่ยมันจะหากินทั้งทั้ง ดินคือว่ากินทั้งอากาศไปนำนี่ก็ มันก็มีผลครับเพราะว่าเราบ่มีธาตุอาหารหลายให้มัน มันอาจจะขาดธาตุอาหารบ่ได้หากินมุดลงไปใต้ดินคือหัวเผือกหัวมัน เราก็เลยต้องมาให้อาหาร นี่ครับ ราดลงไปเพื่อให้มันได้กินอาหาร แล้วก็ไอ้ เราก็ฉีดเอานำก็ได้ครับ เพื่อสิแก้ว่า มันสีเหลือง สีเหลืองๆเนี่ยมันสิหายไปบ่ เพราะว่าผมก็เคยทดลองมามันก็หายไปเป็นบางต้นแต่ว่าต้นนี้อาการหนักครับ ปกตินี่ใบอ่อนๆออกมานี่สีเขียวเพราะว่าใบกำลังเป็นเพสลาดนี่กำลังจะ ออกมาลักษณะสีแก่จักหน่อยนี่ เหลืองหมดต้นเลยครับ น่าจะเกิดจากการขาดธาตุอาหารอย่างรุนแรง ครับผมพี่น้องท่านใดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ไอ้แบบนี้เฮาเป็นมาหลายเฮาปลูกไว้ห้าสิบหกสิบต้นนะครับที่มันเป็นสองต้นสามต้นเฮาก็ ลองเฮ็ดแบบนี้ล่ะเพื่อสิให้มัน มีการเจริญเติบโต ว่ามันสิเป็นลักษณะใด ครับผมก็ คลิปนี้ก็เอาสาระมาบอกพี่น้องเบิ่งทดลองเบิ่งสำหรับผู้บ่แม่นสวนใหญ่เนาะบ่มีนักวิชาการคือเขา ผมก็บ่มีความรู้นะครับเรื่องปลูกทุเรียนเรื่องคือจั่งนักวิชาการเขา ผมอาศัยประสบการณ์ ประสบการณ์แล้วก็ปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็เฮ็ดแก้ปัญหาเอาโดยประสบการณ์ตัวเองครับ พอเฮ็ดไปแล้วก็เลยเอามาบอกพี่บอกน้องเบิ่งว่าอันใดมันได้บ่ได้มันดีบ่ดีก็ ให้ทดสอบเบิ่งครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับ